คู่มือการผลิตหนังสือเสียง ระบบ DAISY รูปแบบ เอ็น ซี ซี Only ด้วยโปรแกรม Obi โดยสำนักหอสมุดเบญญาลัย มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เรื่อง การตั้งค่าพื้นฐานก่อนการใช้งานโปรแกรม Obi หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งสิ่งเลยที่เราควรจะทำก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานโปรแกรม Obi ก็คือการตั้งค่า เราเรียกว่าเป็นการตั้งค่าพื้นฐานก่อนการใช้งานโปรแกรม Obi นะคะ ในการใช้งานโปรแกรมนั้นต้องตั้งค่าบางอย่างเพื่อให้โปรแกรมได้ทำงานตรงกับความต้องการของผู้ใช้นะคะ ซึ่งขั้นตอนต่างๆก็จะมีรายละเอียดดังนี้เลยนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นการตั้งค่าโปรเจกต์ค่ะ ในการตั้งค่าโปรเจกต์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันค่ะ เราจะเปิดโปรแกรม Obi ขึ้นมานะคะ Obi หรือว่า Obi นะคะ ก็เรียกได้ตามที่เราถนัดได้เลยนะ ครั้งนี้จะเป็นการตั้งค่า ตั้งค่าโปรแกรม ฉะนั้นเราจะเปิดโปรแกรม Obi ขึ้นมา โดยเลือกไปที่ Open Obi with No Project ก็คือเปิดโปรแกรมขึ้นมาโดยที่ยังไม่ได้เป็นการสร้างโปรเจกต์ใดๆนะคะ จากนั้นเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะไปเลือกที่ แถบเมนู Tool นะคะ ก็คือเป็นเมนูของเครื่องมือต่างๆ คลิกเลือกที่ Preference นะคะ จะได้หน้าจอขึ้นมาแบบนี้ บอกแล้วว่าเมื่อกี้เราจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของโปรเจกต์ก็เราจะเลือกที่แถบเมนูแถบเมนูแรกนะคะ ก็คือเมนูโปรเจกต์ตรงนี้ค่ะ เรามาดูในส่วนที่เราจะจำเป็นหรือว่า ควรจะตั้งค่าไว้นะคะ ก็คือส่วนแรกเลยก็คือส่วนของ Default Project Directory ค่ะ ตรงนี้ก็คือการจัดเก็บ การจัดเก็บไฟล์ การจัดเก็บ โปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นนะคะ ว่าจะจัดเก็บไว้ ที่โฟลเดอร์ไหนหรือว่าใน Drive ไหนนะคะ ก็ ให้เราเลือกได้ตรง Browse นะคะ ว่าจะจัดเก็บไว้ที่ใด เมื่อเลือกได้เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ก็คือตัวอย่างก็จะเก็บไว้ที่ Drive E My Document ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ มาดูกันตรงนี้นะคะที่เราติ๊กถูกติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ก็คือเป็นเป็นการเซฟอัตโนมัตินะคะ auto save นะคะ ตรงนี้เลือกไว้ที่ ห้า นาที ก็คือโปรแกรมจะจะทำการเซฟอัตโนมัติให้กับเรานะคะ ทุกๆ ห้า นาที ก็จะมีการเซฟให้ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ว่าจะเป็นให้เซฟทุกๆ สาม นาทีหรือ ห้า นาที แล้วแต่เรา แต่จริงๆแล้วในการสร้างโปรเจกต์หรือว่าทำโปรเจกต์หนังสือเสียงเนี่ย เราก็ควรจะทำการเซฟด้วยตัวเราเองด้วยเพื่อที่ป้องกันการสูญหายของไฟล์เสียงที่เรากำลังบันทึกนะคะ จากนั้นตรงนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าในส่วนของโปรเจกต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของการตั้งค่า Audio นะคะ Audio Audio หลังจากที่เราตั้งค่าในส่วนของโปรเจกต์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดจากนั้นเราจะมาดูในส่วนของ Audio ว่าในแถบเมนู Audio เนี่ยมีส่วนไหนบ้างที่เราควรจะทราบที่เราควรจะตั้งค่า เดี๋ยวมาเริ่มดูไปพร้อมๆกันค่ะ มาดูในส่วนแรกเลยก็คือ uh, Input Device Name นะคะ uh, Input Device Name ก็คือส่วนของการนำเข้าเสียงนะคะ ก็คือ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ให้เราบันทึกว่าเราจะตั้งค่าการนำเข้าเสียงเนี่ยจากจากจากที่ไหนเป็นหลักนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโปรแกรมจะตั้งไว้ให้ที่ primary sound นะคะ ก็คือเป็นค่าพื้นฐาน หรือตรงนี้เราก็สามารถเลือกเลือกได้เองนะคะ ถ้าเรามีมีอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่นำเข้าเสียง อย่างเช่นเรามีไมค์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่าง แล้วก็มีมีตัวไมค์ที่ติดกับหูฟังอีกหนึ่งอย่าง ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นค่าพื้นฐานที่โปรแกรมตั้งค่าไว้ให้แล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ไมค์นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็น Line in อ่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นไมค์ที่ติดกับหูฟังเข้ามานะคะ แต่โดยหลักๆแล้วก็คือจะเลือกไว้ที่ primary sound นะคะ ถัดไปค่ะในส่วนของเมื่อกี้มี input ก็คือการนำเสียงเข้า ส่วนถัดมาก็จะเป็น output ค่ะ output device name นะคะ ก็จะเป็นการการนำเสียงนำเสียงที่เราบันทึกโดยโปรแกรม Obi ออกมาให้เรารับฟัง ตรงนี้ก็จะถูกตั้งค่าไว้ที่ primary sound เช่นกันก็คือเป็นค่าเริ่มต้น แต่ก็สามารถเปลี่ยนได้ว่าเราจะเป็นค่า primary sound หรือว่าจะเป็นค่าของ speaker ก็คือถ้าเรามีหูฟังนะคะ ก็จะเป็นการนำออกทางหูฟัง หรือว่าจะทำจะนำออกทางลำโพงที่มีอยู่ที่เครื่องค่ะ ก็เลือกได้เลยนะคะ ถัดจากนั้นอีกส่วนหนึ่งที่ที่อยากให้ตั้งค่าหรือว่าดูว่าค่าที่ตั้งไว้นั้นอยู่ในระดับใด ตรงนี้ก็คือ Sample Rate นะคะ Sample Rate ก็คือค่าความถี่ของเสียงในการที่เราจะบันทึกนะคะ ค่าความถี่ของเสียงเนี่ยจะมีให้เลือกเป็นค่าปกติที่ที่มีก็จะมีระหว่าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า จนถึงเรทอ่า สี่หมื่นแปดพัน นะคะ ซึ่งปกติค่าจะขึ้นไว้ให้ที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ตรงนี้ ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไม่ไม่ต้องแก้ไขใดๆตัวต่อไปที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Audio Channel นะคะ ตรงนี้ก็ให้เลือกไว้ที่ Mono นะคะ ถัดมาจะเป็นส่วนของ Noise ค่ะ Noise Level Noise Level ก็คือการตัดสัญญาณรบกวนนะคะ Noise Level ในช่องนี้จะมีให้เลือกอยู่ สาม ระดับก็คือ อสูงกลางต่ำนั่นเองก็คือ low medium แล้วก็ high นะคะ การตัดเสียงรบกวนก็เอาเป็นว่าตั้งค่าไว้ที่กลางๆแล้วกันนะคะ เป็นส่วนของ medium ก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ แต่อ้ออีกเล็กน้อยอีกนิดนึงก็คือ check box list ตรงนี้นะคะ check box check box list ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่โปรแกรมมีเมนูให้เลือกนะคะ ให้เราเลือกโดยโดยที่เราส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราจะเลือกไว้ก็จะมีดังต่อไปนี้ อันแรกเลยก็จะเป็น audio cues นะคะ ตรงนี้จะบอกว่ายังไงดี จะบอกว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะเลือกติ๊กถูกไว้ เพราะว่าสำหรับผู้ที่มองไม่เห็นแล้วนะคะ เขาจะสามารถทราบได้ว่าคุณภาพของเสียงเนี่ยอยู่ในระดับไหนค่ะ ตัวต่อมาก็เป็นตัว limit max นะคะ limit max fade ตรงนี้ ก็ตรงนี้จะบอกว่าในแต่ละเฟสน่ะหนึ่งเฟสของเราเนี่ยจะสามารถมีเวลาเกินหรือไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่นำหนังสือไปตัดต่อคำหรือประโยค หากโปรแกรมตัดไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ค่าก็จะค่าของโปรแกรมจะไม่เช็คถูกให้ ฉะนั้นก็คือให้เราให้เราติ๊กถูกไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งตัวที่ควรที่ควรจะติ๊กถูกไว้นะคะก็คือ perform fade นะคะ perform fade detection while record นะคะ เป็นการตั้งค่าให้ให้เฟดเงียบทำงานนะคะ ก็ทั้งหมดที่เราจะติ๊กก็จะมีประมาณ สาม ตัว เท่านี้ สำหรับการตั้งค่าการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรม Obi อะค่ะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ มีในส่วนของโปรเจกต์เอง แล้วก็ในส่วนของ Audio เอง เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดโอเคได้เลยค่ะ